คือจริงๆช่วงนี้ก็ เราก่อนหน้านี้คือเราห่างจากการเล่นกีฬาไปนานมากนะคะแล้วพอกลับมาเล่นกีฬาเนี่ยคือมันก็อาจจะมีเรื่องของร่างกายคือจริงๆเราก็ค่อยๆเล่นแล้วนะคะแต่ว่ามันไปจังหวะตอนที่ต่างระดับเนี่ยเราไปก้าวอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะคือตอนเล่นกีฬาเนี่ยอาจจะ มีเจ็บเล็กน้อยแบบว่าเป็นตามภาษาปกติของกีฬาแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดรุนแรงอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะแต่ว่ามันจะมีจังหวะลงบันไดค่ะจังหวะลงบันไดไปก้าวต่างระดับ แล้วเหมือนอาจจะไปลงน้ำหนักผิดจังหวะหรืออาจจะเป็นอะไรช่วงต้องบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงเลยค่ะแต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยคือมันรุนแรง
พี่เชียร์เล่นกีฬาอะไรนะคะ
ก่อนในวันนั้นเหรอคะคือในวันนั้นจริงๆเราไปเล่นบาสค่ะแต่ว่าไอตอนจังหวะที่มันมารุนแรงจนต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่ในเกมในเล่นบาสนะแต่ว่ามันจุดมันแค่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเดินเฉยๆแล้วไปก้าวลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงว่าเอ๊ะเรากำลัง กล้ามเนื้ออ่อนแรงกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เล่นเสร็จแล้วค่ะเล่นเสร็จแล้วขาล้าอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ที่คุณหมอวินิจฉัยคือ เขาเรียกว่าเอ็นไขว้คู่หน้าของเข่าเนี่ยขาดนะคะแล้วก็ฉีกขาดแล้วก็หมอนรองเข่าเนี่ยมีอาการตัวหมอนรองเข่าฉีก
ฟังดูแรงมากเลยนะแต่จริงๆมันแรงไหมคะพี่เชียร์
ค่ะ คือมันเหมือนจังหวะแค่เราก้าวลงบันไดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เชิงพลาดด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนเข่ามันไม่รู้เป็นจังหวะอะไรเหมือนจังหวะคนมันจะโดนว่าอย่างนั้นเถอะคือก้าวแล้วเข่ามันเหมือนมันบิดอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ตอนนั้นคิดไหมว่ามันจะรุนแรงขนาด
ว่าเออ
โอ้ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดว่าจะถึงขนาดเอ็นขาดเลยค่ะเพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องเข่ามาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ
ที่ล้มลงไปตอนนั้นยังลุกขึ้นมาได้
ความรู้สึก
เจ็บมากไหมอะคะ
เจ็บเลยค่ะเจ็บเลยหน้ามืดไปเลยจริงๆคือตอนเนี้ยที่มางานก็ใส่ตัวเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวดามเข่าไม่ให้เรางอขาอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆต้องขั้นตอนต่อไปต้องไปผ่าตัดเพื่อเชื่อมต้องเชื่อมเอ็นใช่ค่ะ
มันผ่าตัด
จำเป็นต้องผ่าเพราะว่าเหมือนเอ็นมันขาดจากกันคือมันต้องเชื่อมเท่านั้นนะคะมันไม่เหมือนเอ็นฉีกที่เดี๋ยวมันจะรักษาตัวเองได้ใช่
แล้วพอผ่ามันก็จะอาจจะมี feedback กลับมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
กำหนดผ่าวันไหน
ก็หลังจากเคลียร์งานนะคะคือจริงๆต้องบอกว่ามีหลายงานที่ต้องขอโทษมากๆนะคะที่มันกระชั้นชิดที่ต้องเลื่อนหรือยกเลิกไปแต่ว่าอย่างงานเนี้ยจริงๆก็ เราก็อยากมาด้วยเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ช่วยสังคมด้วยแล้วก็ น่าจะช่วงอาทิตย์หน้าค่ะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกันค่ะก็จะเป็นแผนผ่าชีวิตไม่เคยผ่าตัดเลยอะ <laughs> คือแบบก็ตกใจเหมือนกันค่ะแต่ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแต่ว่าคือหลังจากนี้ก็ต้องเหมือนถ้าหลังจากผ่าเห็นคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะคะ คือต้องขอบคุณคุณธนพลมากเลยค่ะคือคุณธนพลนี่ช่วยเหลือได้เยอะมากเลยเพราะว่าคือกลายเป็นว่าพอขาเราใช้การไม่ได้เนี่ย มันต้องรบกวนคนรอบข้างเยอะมากค่ะแล้วเราก็คือคุณธนพลก็เป็นคนหนึ่งที่มาดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือค่ะ ตอนล้มไม่อยู่ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ตามมาเจอมาช่วยเพราะว่าแบบเหมือนมันก็เรื่องใหม่เนาะ <laughs> คือกลายเป็นว่าเหมือนต้องใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันแบบ ต้องช่วยพยุงอะค่ะ
ตกใจไหมตอนที่แบบ
ถ้ากับว่าใน
โอ้ตกใจตกใจมากค่ะตกใจมากแต่ตอนเราบอกเราก็บอกชิวๆนะเพราะว่าณตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเรายังไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ยังไม่คิด
แต่ว่าก่อนที่แบบเกิดอุบัติเหตุมันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้แบบใช้ขาไปดูที่ดูอะไรก่อน
อืม
อ่าเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
วอล์กเก่งมาก
คุณก็
โอ้เก่งมากเชื่อมโยง
กำลังเดินเนี่ยเดินนี่ก็เดินวกไปอีกนิดนึง
เอ อ ไหนคะที่ตรงนั้นเออ
ก็ จริงๆมันเป็นแค่การไปดูเฉยๆค่ะเป็นแค่การไปดูเพราะว่ามันก็เหมือนมีโอกาสได้ไปรู้จักที่นี้แล้วก็อยากไปดูด้วยตาตัวเองอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม ทำไมต้องเป็นตรงนั้นคะ
ก็ มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะแล้วก็คือโครงการนี้ก็เหมือนแบบอ่ะไหนๆเราไปดูแล้วแล้วก็แบบคือก็ถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โห สื่อจะให้การสนใจขนาดนี้นะคะ
อ่า
ว่าเป็นที่สร้างเรือนหอ
คือมันก็เป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกเฉย
แต่จริงๆเราก็ plan ไว้ใช่ไหม plan ไว้แล้วใช่ไหม
เป็นมุกหรือแพนที่เราจะใบ้บอกเขา
ๆนี่แล้วดิฉันชอบมากเลยนะบางสื่อเนี่ยก็ทำรูปขึ้นมาเนาะก็คือทุ่ม200 ล้านซื้อเรือนหอแต่เหมือนรูปดิฉันใหญ่มากเหมือนดิฉันเป็นคนทุ่ม
อ่า
เออ
นะคะสื่อก็น่ารักมากนะคะคือจริงๆมันก็เป็นการไปดูเฉยๆค่ะไปดูแล้วก็คือเราสนใจในตัวโครงการแต่ว่ามูลค่าเนี่ยเอาจริงๆเชียร์ก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะขนาดนั้น
อืมแล้วมีแผน
ไปหรือยัง
ยืมมาหน่อยค่ะ
อ่า200
เอา200 ล้าน
บาทเออ
บาท จบ
จบเอาจบไปหรอ <laughs> เออ
<laughs> จบตับเลย ยังไม่ได้จองยังไม่ได้จองไปดูเฉยๆค่ะไปดูเฉยๆค่ะ
แล้วมี plan จะได้จริงไหมคะ
โอ้ยอันนี้ ก็ต้องไปถามคุณผู้ชายค่ะนี่
หรือเขาจะเอาไว้เซอร์ไพรส์เรา
เขา เออ
ฮะ
หรือว่าเขาจะเอาไว้เซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์เหรอ
เออ
อันนี้ไม่รู้จริงๆต้องไปถามเขาแต่ว่าวันนั้นคือมันเป็นการสนใจของทั้งคู่ว่าเฮ้ยที่ตรงเนี้ยน่าสนใจนะไปดูกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าในการลงทุนในอนาคตมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจด้วย
เขาก็ดูเป็น
ตอนที่จะไปดูในหัวแพลนไหมว่าอยากจะทำอะไรกับที่ตรงนี้
เออ
ไม่ได้ plan อะไรเลยอ่ะคือแค่ไปดูก่อนไปดูก่อนคือ ยอมรับอย่างหนึ่งว่าอย่างที่บอกคือเรายังไม่รู้ราคานะยังเล่นมุกกันอยู่เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเลือกอันนั้นเลือกอันนี้แล้วพอราคามันออกมาแล้วก็ โอ้ ว้าว
อ่า
<laughs> ว้าว
แล้วถ้าตรงนั้นเป็นเรือนหอจริงๆโอเคไหมคะ
ที่ดีไหมดีไหม
คุณโอเคไหมคะ
โอเคเลย
ถ้าทุกคนโอเคดิฉันก็ไม่ติด
อ่า
<laughs> มิดน้องมิด
<laughs> อ่า
<laughs> มิจฉานะคะน้องมิจฉา
อ่า
อ่ะแล้วถามเรื่องรูปอีกนิดนึงเนาะ
ค่ะ
รูปคุกเข่า
คุกเข่า
ที่เป็นกระแส
อะไร
บางคนครอบครึ่งเดียวไง
ซ้อมคุกบ่อยจ้ะ
มองไม่ถึงไง
เอามองไม่ถึง
เออ
แกล้งกันแกล้งกันเฉยๆคือเราชอบคือชอบมีคนมาถามไงว่าจะแต่งหรือยังนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็เพิ่งตอบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ายังนะคะแต่ก็สัปดาห์ต่อมาก็มีคนมาถามต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแกล้งเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็คือรองเท้าก็ไม่มีเชือกด้วยนะคะก็มุกผูกเชือกก็
เขาซ้อมหรือเปล่าพี่เชียร์เขาซ้อมหรือเปล่า
ไอเดียใคร
ไอเดียเรา
จะไอเดียใครล่ะ <laughs> ไอเดียดีๆแบบเนี้ยไม่น่าใช่จากคุณผู้ชายนะคะ
อ่า
คือเชียร์ไม่กลัวว่าเล่นๆจะเป็นเรื่องจริงนะเชียร์กลัวพอเป็นเรื่องจริงแล้วคนไม่เชื่อ <laughs> กลัวตรงนี้มากกว่าพอเล่นเยอะมากนะคะ
เราได้เห็นแค่ภาพนิ่งแต่ว่าตอนซ้อมจริงๆตอนนั้นนะคะคุณเขาพูดด้วยไหมคะซ้อมพูดด้วยไหมคะ
ไม่พูดแกล้งๆกันเฉยๆมีอะไรขำๆค่ะขำๆทำงานไปก่อนรักษาตัวก่อนช่วงนี้
อ๋อ อ่า
อย่างกับเหตุการณ์ที่เราเจ็บแล้วเขามาดูแลมันยิ่งประทับใจ
ค่ะ โอ้ก็ประทับใจนะคะเพราะว่า มันจะมีแบบบางวันอะเนาะคือเราก็อาจจะแบบเหมือนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือยังเข้าออฟฟิศยังทำงานอะไรเงี้ยพอกลับมาดึกอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบเหมือนมาช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งที่บางทีตอนเช้าเขาก็ต้องมีงานเช้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปส่งทุกวันไหมคะ
ก็เขาก็ช่วงนี้ก็มาหาตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนแบบอยากมาช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่า
เขา
เฮ้ยเราไม่อ้อนเท่าไหร่นะ
โอ้ยเสียงเปลี่ยน
<laughs> ดิฉันอ้อนคุณไงคะดิฉันคิดถึงคุณมาก
<laughs> เออ
มีไหม moment อ้อนแบบ จริตผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบ
เออแบบเออเธอแบบ
มันจะมีแต่เขาว่าอ้อนเรามากกว่าเพราะว่าเราก็จะแบบว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ค่ะคือก็จะกระโดดจะแบบคือรู้สึกแบบอยู่นิ่งไม่ค่อยได้เขาก็จะแบบว่าเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเบาๆหน่อย
อ่า
ขอร้องว่าอยู่เบาอยู่นิ่งๆหน่อย
นะ กลายเป็นเขาต้องอ้อนให้เราอยู่เฉยๆคือช่วงนี้เขาก็อย่างที่บอกก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเขาก็พยายามมาให้ตลอดนะคะ
เรียกว่าเป็นขาแทนเราตอนนี้
เป็นขาแทนเราใช
เป็นคนที่ดูแลดี่ที่สุดในตอนนี้เลย
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณชงแล้วใคร
ก็ไม่มีใครแล้ว
ชงแล้ว อ๋อ
นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ